มันต้องอย่างนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเด็กแล้วในเกม Free Fire หมวดหมาป่าเดียวดาย ไปค่ะทุกคน เฮีย เฮ้ย ได้อยู่เลย ไม่เพิ่มเลือดด้วยสุดปะ อุ๊ย ไม่ทันขาดคำ ไป เขาอยู่ไหนอะ เขาอยู่ที่เดิมอีกแล้ว โอ้โห ยิงหัวเลยอะ ปืนอะไรดีอะ โอเค อุ้ย ขอชนะบ้างเหอะ อยู่ไหน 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 เขาอยู่ไหนทุกคน อุ้ย โอ้โห ทุกคนเราจะแบบ ไม่สามารถเอาชนะเขาได้เลยเหรอ มันต้องอย่างนี้ดิ มารอบที่ 5 ค่ะ แต่ละปืน เอาดิ เออ มันต้องอย่างนี้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน อุ๊ย เดี๋ยว เอา มา จัดไปอย่าให้เสีย ฉันมาทางนี้แล้วย่ะ เดี๋ยว โอ้โห ไม่ทันจริงๆ เสียดายมากทุกคน แต่เกมตึงมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า หมาป่าเดียวดายจ้า